มาอีกแล้วไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อันนี้รถเท่าไหร่ไหมครับ
70
70,000กระโจกครับ เอาให้ใช้ ให้เงินไว้ใช้100,000นะไม่บ่หลายเราน้อยเดียวเพื่อไปกินเบียร์ อันนี้รถเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ละ40
สบายดี Family ตลอนทัวร์ครับมานะครับพี่น้องสำหรับ EP นี้นะครับเรานัดกันไว้ว่าเราจะไปซื้อปลากลับบ้านกันวันนี้ผมอยู่ที่ แขวงคำม่วนนะครับของประเทศสปป.ลาวครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูปลาอีกรอบนึงนะหลังจากดูที่ช่องหลักแล้ววันนี้เราลองมาดูในช่อง Family หน่อยว่าวันนี้เราจะซื้อกลับบ้านว่าเราจะได้ปลาอะไรกลับบ้านนะครับผมอยู่ที่เมืองท่าแขกนะครับของแขวงคำม่วนอุ้ย นี่ วางขายอย่างนี้เลยพี่น้องดูปลานี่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  ปลานกเขาบ่นี่ นี่อย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเราไปดูของแท้อยู่ตรงท่าเรือนี่ครับถ้ามาจากเมืองท่าแขกนะครับก็ ขี่มาเรื่อยๆมาทางพระธาตุศรีโคตบองครับแล้วก็ มาถึงใกล้ๆกับบ้านท่าเดือนี่แหละครับก็จะมีทางลงมาอย่างนี้ พี่น้องคนไทยพี่น้องคนลาวได้เห็นคลิปนี้ได้มาที่นี่นี่รถที่ขึ้นมานั่นเป็นรถที่มาซื้อปลานะครับ ทางไหนน้องลุงเด่นต้องขี่เลนไหนวะลืมไป <laughs> เราต้องขี่เลนขวา ไปเดี๋ยวตามไปดูฝั่งนั้นก็คือน้ำโขงของ ตรงข้ามกับ จังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวตามมาดู เมื่อวานนี่ลุงเด่นมาที่นี่หมดไป4ลังครับ <laughs> มาซื้อปลา หมดไป4ลัง เป็นไปได้ลุงเด่นนี่ เบ็ดเสร็จ6ลัง5ลังครับไปต่อที่บ้านเซียวอีก จอดตรงไหนเนาะพี่น้องเราต้องถอยดีๆหน่อย วันนี้ พกเงินมา ล้านกว่ากีบนะจะมาซื้อปลาเนี่ยนะครับเนี่ยใบละ50,000 50,000เนี่ย วันนี้ได้บอครับได้หลายบอมื้อนี้ วันนี้เมาเลยมาได้ละ วันนี้ไม่เมาหรือเปล่าเลยไม่ได้หลายเนี่ย <laughs> ปลายังปลาน้อยบอ
ของเฮ
ปลาเหโอ้ครับนี่เป็นท่าเรืออยู่นี่แหละโรงเรียนมานี่เมื่อวานนี่อย่างหนักเลยพี่น้องปวดหัวตึ๊บๆอยู่นี่ไม่ได้น้องบักเด่นเนี่ยเด่น น้องฮักโรงเรียนไม่ได้น้องเด่น โอ้ยนี่คนจีนเขามาซื้อปลาดูพี่น้องเป็นๆเลยนะ โอ้เป็นๆเลยไหม มาอีกแล้วไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อันนี้รถเท่าไหร่ไหมครับ
70
70,000กระโจกครับ ลาบเนาะพี่ มีปลาอย่างแน่มื้อนี้
มีปลาอีตุอะไรกับปลาโป๊ะ
แล้ว แม่ค้าอีกคนไม่มาเหรอ
ไปขายปลา
ไปขายปลา
ปลาไปส่งเจ้า
ในปลาโค
มีแต่ปลาอีตุนี่เลย
โอ้ปลาเพี้ยเลย โลเท่าไหร่กันมื้อนี้
35 19เลย
ปลานั่นบ่มีบ่อันนั้นปลาอย่าง
ปลาแค่บ่มี
เมื่อวานเมื่อกี้โอ้นี่น้ำขึ้นบ่ครับนี่
ขึ้นเลย
น้ำขึ้น
เมื่อวานอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
ปลานี่เลย
ปลาอีตู้เนาะ นี่พี่น้อง
บ่มีปลาแค่มือวาน
เมื่อวานเอาปลาแคไปกินเมื่อวานนี้เมื่อวานมันหมดไป4 ลังบอกเมื่อวานนี่ <laughs> ไปต่อบ้านเซียวอีกหมดไปอีก ลังหนึ่งไปต่อพูดอีกเมื่อวานนี่
โอนขนาดเนาะ
ไปต่อ ไว้หวานบอกพูด ตี 3ครับเมื่อคืนนี่ วันนี้ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย บักเด่นมาบ่ครับ ได้ล่ะ น้องฮักเขาไปใส่แล้วเนาะปะ เดี๋ยวเอาป่าเยอะป่า เดี๋ยวไปหามึงก่อน ว่านี่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะเอาเยอะเด้อป่าเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง
กลับวันนี้บ่
จากกลับมื้อนี้ละ มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วเด้อ เมื่อคืนนี่ ตายแล้ว เข้าถึงเบียร์ลาวอีหลีเลยปะ <laughs> มาซื้อป่ากลับไทยนะ เมื่อคืนไปผูกแขนเซียวนี่
เซียวเลยบ่
แต่เป็นเซียวเลยเมื่อคืนนี่มัดแขนกันผูกแขนเรียบร้อยแล้ว ได้บ่มานบ่มื้อนี่
ได้ตัวหนึ่ง
ปลายัง
ปลาอีตุ
ปลาอีตุบ่ได้ตัวเดียวบ่
เจ้า
มาอีกแล้ว
เอาท่าไปรถ
จะกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวมาหาน้องฮักก่อนนานบ่ครับมื้อนี้ ยังไม่ได้ออกบ่มันเป็นหอยหลายเนาะ
เราก็หอย
ตายแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้เข้าถึงมาถึงประเทศลาวอีหลีเลยเมื่อวานนี้ ตี 3วันนี้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนอนเบิดมือ
เอานะขนาด
โอ้ยไปต่อกันอีกไปต่อบ้านนั้นอีก2 ลัง
เอาขนาดเนาะ
แล้วไปฮะ
จะได้เสี่ยวไหมเลย
ได้เซียวผูกแขนแล้วแหละเมื่อวานนี้ ได้เซียวฮักเลยแล้ว
ได้เสี่ยวได้
ได้เซียวเลยเมื่อวานนี้
สีม่วนกันนะ
ไปต่อกันอีกแคมป์ของตี 3ครับเมื่อคืนนี้
เต็มที่แล้วเนาะ
โอ้ย ผูกเซียวเลยแหละเมื่อวานนี้
ได้ทั้งเสี่ยวได้ทั้งน้อง
ได้ทั้งเซียวได้ทั้งน้อง
ได้เอาผู้มั่วพระ
นี่ วันนี้กำลังจะออกกันเนาะ ไหนล่ะเด่นเป็นยังไง โอ้ย เมื่อคืนหนีกลับไม่บอกเลยนะ หนีไม่บอกไม่กล่าวเลยเว้ย ไปบอไปไทยบอ
ไป กลับจะง่วงเมื่อคืน
ตี 3มาถึงลาวอีหลีเลยวะ ออกจากรอบแล้วมื้อนี้
ออกสองรอบ
ออกสองรอบแล้วบ่
แม่น
ได้ปลาบ่
ได้ปลาตัวหนึ่ง ปลาอีกตัวน้อยตัวหนึ่ง
ตัวน้อยซ้ำ ไปสองรอบได้ปลาตัวเดียว คุ้มค่าน้ำมันบ่ล่ะ ติดบ่เอาติดดังติดครับพี่น้อง ได้ผูกแขนได้เมื่อวานเมื่อคืนนี่ผูกเซียว
กลับ มื้อได้สกลับ
ฮะกลับมื้อนี้แล้ว
ตอนแรงบ่
ตัวลงผู้เดียวบ่
เดี๋ยว
จริง เด่นก็บอกว่าโรงเรียนอยากขี่เรือก็เดี๋ยวจะให้ขี่เรือด้วยนะแต่ว่ามันคงไม่ทันแล้วล่ะติดอีกแล้วบ่ โอ้ยาวครับเนาะ
ครับจักโมง
กลับแรงๆมาแล้ว เดี๋ยวจะไปเดินตลาดนาโบแล้วก็จะกลับแล้วแล้วก็จะกลับเลย ติดอีกแล้ว มันก็ไม่ได้ปล่อยง่ายๆนะพี่น้องเนี่ยมันมีหอยเยอะครับในน้ำเนี่ยในน้ำโขงในหอยหลาย นะ ไอ้
ขี่เหือ
ฮะ
ไอ้บอกขี่เหือ
มึงนี่นะ
ขี่เหือ หลอกคนพระ
บอกแล้วมาเดี๋ยวรอบหน้าก่อน มีเฟซมีอะไรกันละ ได้น้องฮักอยู่นี่อีกคนหนึ่งได้เซียวอีกสองคนเมื่อคืนนี้มา ผูกแขนผูกเซียวว่า
เสี่ยวกับหาขึ้นเมื่อ
ฮะ
เสี่ยวกับหาขึ้นเมื่ออยู่ไง
อ๋อกำลังการระบบไอ้
อือ
อึ้งนะ มันก็แห้งแล้วตัว ดีมันยังตื่นมาลงเรือได้อยู่หมดเป็นยังไงเนาะวะ
มาก็นอน
ฮะ
นอนมากัน
นอนรอคิวเนาะ
ไปบ่ได้เมาเรา
นอนแล้วเว้ยตี 3พุ่น นะพี่น้อง ไว้หวาน เคยไปบ่ ตี 2หมดแล้วไปกินข้าวต้มอีก
ต้ยก็ไปบ่
ไปกับเพื่อนเตยแล้วเพื่อนเตยแล้ว รับมันรับมันกินข้าวต้มอยู่มันรับคาโต้เลยเซลเตย
เมาเอง
มันเช่าขายได้จักบาทได้จักบาท
ยังไม่ได้ขายว่าจะเมื่อกิน
อ๋อตัวมันใหญ่เนาะเบิดมือในตัวเดียวเลยนะ
ได้ออกไปตกอันนั้นปลาเบิ่งปลาน้อยปลาน้อยสองตัว
อย่าไปเบิ่งเนี่ยเด้อ
นี่อยู่เรือ
โอ้นี่หลักฐานครับว่าเป็นเรือของบาวเดนพี่น้องเพราะว่ามีของไทยอยู่เนี่ยนี่ของไทยอยู่แสดงว่านี่ อ๋อ นี่นะสองตัวน้อยๆนะ ปลายังปลาลังแข็งบ่นะไอปลา มันตาปลาใหญ่เนาะมันก็ได้ปลาตัวไม่ใหญ่นะ นี่ก็เป็นวิถีชาวประมงที่นี่ครับโรงเรียนมาที่นี่เขารู้จักผมหมดละเมื่อคืนนี้ผม ซื้อมา4 ลังอ่ะ <laughs> ที่นี่ได้บอนี่บออ๋อนี่ก็ได้ปลาบ่เพิ่งเนี่ย หอยหลายหลายเนาะมันจะได้นี่เปลือกหอยบ่นี่
หอย
หอยอีหลีครับ หอยอะไรเนี่ยหอยอันนี้หรือเปล่า คล้ายๆกับหอยไอ้ คล้ายๆหอยแมลงภู่เลยครับ หอยแมลงภู่น้ำโขงอุ้ยไปแล้วไปแล้วไงเบิ้งไงเบิ้งจักจะเข้าเนี่ยปลาถูกจักโลน
อย่าไปถ่ายเอานะ
อ่ะไปเลย
ซื้อนวด
มดแดงไฟ จ่ายแล้วครับตอนนั้นตัวบักใหญ่หนึ่ง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเด่นก่อน เดี๋ยวจะซื้อปลา กลับบ้าน ไปไหนต่อแรงนี่ ไปไหนต่อ
อะไรมอง
อ๋อไปอยู่บ่ออกอีกรอบ <coughs> ออกอีกรอบอยู่เนาะ
อีกวันนึง
ตัวไปไทยกับเอื้อนหาเด้อ หรือว่าถ้ามีอยากไปทำงานทางนู้นมีงานอะไรทำเนาะให้เด่นไปทำงานอยู่ มาเป็น ไปเรียนตัดต่อเดี๋ยวเอาไปสอนเป็นเรียนตัดต่อ YouTube ไหมมาตัดต่อ YouTube ไปโรงเรียน ไปบอ <laughs> ไปอยู่ไทย จ้างเดือนละ10,000ก็น่าจะอยู่ได้อยู่ ไปขับรถเป็นบ่
ยังบ่เป็น
ครับ
มีรถอยู่เฮือนมีรถ
ยังขับรถยังไม่เป็นถ้าขับรถ สอนข้าวดีกว่าเป็นแล้วเว้ย เราจะได้มาเที่ยวแล้วเดี๋ยวกลับไปเนี่ยไปทำพาสปอร์ตแล้วจะมาลาวเป็นเดือนด้วยแหละ
มาลิ้นนี่เด้อ
ฮะ
มาลิ้นพี่
ไปเที่ยวน้องกันบ่ ถ้าพี่ไม่มีเพื่อนเดี๋ยวพี่จะ ให้ไปจ้างกันเป็นบริการไปเป็นล่าม
ได้
เที่ยวไปเที่ยวลาวด้วยกันเนาะเที่ยวเหนือสุดใต้เลย ถ้าตัวนั่งรถไปหาที่นครหลวงได้บ่
ได้
นั่งรถจาก นี่นะตัวเราไปเจอกันที่นครหลวงนะ แล้วเราก็เดินทางจากนครหลวงไปแล้วไปจังหวัดไปใส่ เดี๋ยว ไปซื้อปลาแล้วก็จะกลับกันแล้วครับนี่มาหาน้องฮักมา เดี๋ยวเอามาได้ปลาจากตัวเลยบอเอาเดี๋ยวนี้
บ่เอาพี่บ่เอา
เอาให้ใช้ ให้เงินไว้ใช้100,000นะไม่บอหลายหรอกน้อยเดียวเพื่อไปกินเบียร์ อ่ะเอาให้
ใจละลายเด้อ
เพื่
ใจละลาย
อไปเที่ยวหา
ด้วย
แล้วก็
ใจละลายไอ้ให้น้ำใจ
ฮะ เออ
ใจละลายเด้อ
ไปละเดี๋ยวอาจจะไปแล้วเด้อ
โดย
มีรอบหน้าเราก็ทักหากัน
ขอบใจละลาย
เดี๋ยวถ้ามาเที่ยวลาวก็จะเอื้อนหา
โดย
ไปแล้วน้องบ่าวไปแล้วก่อนไหนก่อนนะ
โดย
เมื่อคืนนี้อยู่ด้วยกันเบิดคืนพี่น้อง <laughs> ไปแล้วเด้อแต่มันยอมหนีไม่กลับก็ไม่บอกเว้ย
อยากนอนนี่
ฮะ
อยากนอนนี่
<laughs> ไปแล้วเด้อไปละ
โดย
ไปละโชคดีโชคดี
โดย
จ้ะไป
โชคดี
ครับไปซื้อปลาก่อน เอาไปให้ตัวถอนตอนแรงนี่
โดยเงินทอนตอนแรก
เออ นั่นแหละเอานั่นไปถอน <laughs> จ้า ไปแล้วเด้อจ้า กลับแล้วครับ จ้าเดี๋ยวจะมาใหม่เด้อ จ้า รอบหน้ามาจัดนักคือเก่าเด้อ รอบหน้ามาซื้อปลาจัดนักคือเก่า นี่อย่างน้อยวะใส่กับดักป่าบ่ครับจังสิ
ใส่ปลา
ใส่เอาไปขังปลาอ๋อนี่ ปลาหลายเนาะวันนี้ง่ายไง บอนขังปลา ไปดูปลาเราหน่อยเดี๋ยวจะซื้อปลาอีตุ กลับบ้านครับเอาตัวใหญ่ๆเลย ไหนนอเจ้าของปลา นี่ครับเป็นท่าเรือใครอยากได้ปลาสดๆมาซื้อที่นี่ก็คือจะสดกว่าไปซื้อตลาดตลาดก็ว่าสดมากนะแต่มาที่นี่คือขังไว้ในน้ำเลย เอาตัวไข่ๆเด้อบอกไม่ค่าก่อน ได้ละ มีป่าไม่ไข่บ่เนาะ
ไอ้เพิ่นเบิ่งนะคะ
นี่เวลาชาวประมงเขาได้ปลามาเขาก็เอามาขายได้เท่าไหร่ครับ
ได้ 34,000
34,000เที่ยวนี่นะ
เที่ยวนี้แหละ
ได้30,000
ไปลายขนาด
ได้หลายคุ้มค่าน้ำมันมาเนาะ30,000รถ ได้แล้วไหมค่า อ๋อมันตายบ่ ของอันนี้เรามีไหมของเจ๊มีไหมนะ เอาตัวนั้นเอาตัวนี้นะซื้อด้วยกันแล้วเมื่อวานก็กินเหล้ากินนี่ด้วยกันอยู่ปรากฏวะนี่
เอาปลานี่นะบอก
ปลาอย่างไร
ปลาเพาะนี่แซ่บได้ต้มยำ
มันมีมองไซนะครับ อันนี้รถเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ละ40
40,000
ปลากดละ70
ปลากดละ70 40,000นี่ก็เป็นเงินไทยก็ เท่าไหร่ไม่ถึง100อ่ะ
100 100
เอาปลานั่นแหละปลาตัวนี้ไม่ใครมีตัวใครบ้างมั้งนี่
บ่ปลาจุนะ นี่
ตัวนี้เอาตัวนี้ชุดจักโล
ประมาณ3 กิโลบ่3 โลปลาย
นั่นนะเอาตัวใหญ่ๆนะตัวหนึ่งซอย เมื่อวานนี้เป็นมือทำปลาให้เราแล้วก็วันนี้จะมาอุดหนุนเขาคืน ดูอันนี้พี่น้องไออุปกรณ์ในการทำปลาเขานี่คือมัน เขาเรียกว่าอะไร มันหอยมันหลายๆเนาะหอยมันมาใหญ่บ่ครับหอยจริงๆถ้ามันใหญ่ก็เป็นคือหอยแมงภู่เนาะ นี่ คือหอยแมงภู่บ่ หอยแมงภู่ทะเลไหม ตัวกิโลละ70,000พี่น้องเป็นเงินบาทผมจะบอกให้นะ70,000กีบเอาไปหารกับ450ดูครับ60-70 บาทเองถ้าเป็นเงินไทย โอ้ย ไปหลายนี่ปลาเพี้ยครับ ตัวใหญ่เลยเนี่ยเอาตัวใหญ่ๆตัวมันใครเนี่ยเด้อ มันใหญ่ปะ
ใช่
ไม่ใหญ่อ่ะ
เอาสองตัวบ่
จะมีมองไซบนเราสองตัว นี่เป็นแต่ไม่ค่ะโซ่กันโซ่นะเดี๋ยวโซ่ผมนะ นี่เดี๋ยว เนี่ย โอเค ตัวเดียวพอบ่เนาะตัวมันตัวมันใหญ่เนาะมันพูดว่าพูดใหญ่บ่
ตัวนั้นนะอันนั้นเจ้าหนึ่ง
คนละเจ้าเนาะ ใครบ่มีใครบ่ กิโล70 บาทเองพี่น้อง60-70 บาทเองซื้อไปโหลดซื้อกลับไทยนี่ เป็นเนาะปลาน้ำของ <laughs> ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมนะครับ นี่
สองตัวนี่
สองตัว
ได้บลึ้มเลย
คุณจะมีมองแช่บ่เนาะตู
คือโฟมเลย
ต้องเอาอย่างอื่นออกอ่ะไม่ตอนนี้มันแช่เป็นกระป๋องกระป๋องไว้อยู่ต้องเอากระป๋องกระป๋องออก เดี๋ยวสั่งลบสัก20 องศา นะใครมาเที่ยวที่นี่ก็ลองมาซื้อปลาที่นี่เลยครับถ้ามาไม่ถูกก็ดูจากคลิปช่องผมก็ได้นะช่องครัวลุงเด่นครับ ปลาเพี้ย ปลาอิตุเนาะ บ้านเราได้สดๆอย่างนี้เอาไปลาบสักตัวนี่โอ้เป็นแซ่บเลยนะอันนี้ที่นี่เขาหลายหลายถ้าอยากกินก็คือมาซื้อได้ตลอด24 ชั่วโมงครับคนที่นี่เขาก็หาปลา24 ชั่วโมง วันนี้ทุกคนเงียบเหงากันหน่อยนะไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ
เงียบเหงาคือเมื่อวาน
เมื่อวานนี้คึกคืนโอ้ สดๆเลยพี่น้อง โอ้ เป็นอีหลีวะปลาสดมาก เดี๋ยวก็ไปน็อกตู้เย็นเลย-10 องศาไม่ต้องให้มันแข็งนะให้มันแบบเย็นแบบพอดีพอดีมันจะได้
4 โลครึ่ง
4 กิโลครึ่ง ก็ไม่หนักกันเนาะ ครับ7 4 28เท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนเนี่ย2 ตัว เดี๋ยวผมจะแปลเป็นเงินไทยให้ว่ากี่บาทยังไม่ได้เอามือถือลงมา4 โลครึ่งครับ ปลานี่มันไม่หนักเนาะมันพี่น้องสดมาก นี่แหละเดี๋ยวจะเอากลับไทย ไม่ค่าคิดราคามาดูซิ วันนี้ไม่คึกคืนเหมือนวันก่อน เมื่อวานนี่ ไปต่อกันตี 3ครับ ได้เสียวเลยเมื่อวานนี้ 4.5 แสน
157,000
157,000 150,000กับ150,000แล้วเนาะไม่ค่าอ่ะ
อืม
150,000แสนแสนเท่าไหร่ก็
57
157,000เอาอยู่จะหาเบิ่งกันเด้อ 7,000บ่
แม่น
นำเบิ่งดูเท่าไหร่นี่
เอาสองตัวว่าเดี๋ยวจะราคาลดให้
เอาจังได เอาสองตัว
ค่าจ่ายละ1,000
ดีดี เกินอีก เดี๋ยวให้เด่นซอยนะ น้องฮักเขา เดี๋ยวจะไปเป็นลูกมือลุงเด่นละจะไปเป็นทีมงานลุงเด่นให้ไปอยู่ด้วยกับลุงเด่น
เอาไปอยู่นำแน่
เอาไปอยู่ไทยไปเลย
ข้ามสะพานนี่เลยป่ะพี่
ข้ามเลยข้ามสะพานนี่แหละ เดี๋ยวมารอบหน้าจะทักหา
โดย
ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทางอ่ะก็จะเอาเด่นไปเป็นเพื่อนร่วมทางครับ พาไปเที่ยวเที่ยวลาวนี่แหละ
โดย
เที่ยวฟรีกินฟรีได้เงินใช้ ค่าแรงแถวถ้าลาวเนี่ยเขาจ้างกันวันเท่าไหร่ตอนเนี้ยมาประมาณกี่แสน
วันละแสน
แสนกีบนะ
โดย
แสนกีบก็ 200ฝั่งนู้น222
โดย
บาทครับนะ222 บาทเอง จ้างเดนวันละแสน10 วันก็ล้านหนึ่งเนาะ ล้านหนึ่งก็ กี่พันวะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแชร์ดูมันมีหมองใส่ป่าวะ เอาบอเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นตัวไปถอนเนี่ย เอาออกไปจาก4 อันนะเดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวจะเอากี่อันก็แล้วแต่เอาเลย เอาให้มันพอกินเย็นนี่แหละ
ขอหาเลย
หาไปเลย นั่นแหละ ซึบเฮ้ยพอดีเลยเนาะ พอดีพอดีเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกก่อน เป็นนี่แหละอ้าวเนี่ย เดี๋ยวจะได้ลงอีกรอบกี่โมง
วัน4 โมง
4 โมง
โดย
นะมีถุงบ่มีถุงใส่บ่ หาถุงตัวมีบ่ มันมีถุงวะ
จับเอาไป
จับเอาเด้อ ของดีของดีที่นี่ไปแล้วขอบใจหลายๆ
โดยขอบใจคือกันโดย
เดี๋ยวมีโอกาสจะเจอกันเนาะจะคิดฮอดอยู่เด้อ
โดยโดย โดยทั้งหมด
ไป ละ
ใจเด้อ
จ้าจ้า
เดินทางปลอดภัย
จ้าจ้าไปกลับเชียงรายแล้วดิกลับบ้านแล้วเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้าจ้าจ้าไปพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องได้มิตรภาพดีๆกลับไปเนาะ 170,000 150,000ไหมมันแค่157,000หาร450เท่ากับเป็นเงินไทย2ตัวนะครับ348.88 บาท ก็ตก350 บาทอะปลา2ตัว350 บาทพี่น้องพอซื้อไหม <laughs> นี่ตอนนี้ค่าเงิน450ผมเพิ่งไปแลกมาเมื่อกี้นะครับก็ได้แสนกว่าบาทนะก็แสนกว่ากีบสุดยอดใครมานี่ ไม่มาซื้อปลาที่นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละโอ้เขาเปิดแอร์กันร้อนร้อนแล้วฝนจะตกครับพายุจะมาน้ำขึ้นด้วยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวถอยกันเลยก็เดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับวันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ 15:30 น. 3 โมงครึ่งครับ 3 โมงครึ่งนะแล้วก็จะ มุ่งหน้าไปเดินตลาด นาโบของหลายของเยอะ เพื่อไปเจอปลาแปลกๆปลานางปลาอะไรเมื่อกี้ในตู้ผมก็มีปลาประมาณสัก ซื้อปลาในตู้ก็เยอะนะครับปลานางครับ โอ้ยลืมขี่ผิดเลนนะก็ ไปแล้วนะครับพี่น้องสำหรับ EP นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามาเที่ยวลาวก็ลองมาแวะดูใครมาเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับได้ปลาสดๆ2ตัว300 <laughs> ถูกมากนะครับ วันหนึ่งเขาขาย24 ชั่วโมงแล้วปลาสดๆปลาเยอะมากเนี่ยนี่ก็เนี่ยนั่งขายกันนี้ข้างทางนี้ก็มี นี่ก็ขายให้คนจรนะครับ ก็สดๆเลยแหละครับพี่น้องแต่ว่าไปซื้อที่ท่าเรือมันจะเป็นๆเลยไม่สดอ่ะมันเป็นๆดิ้นตะลุบตุบตับอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของการมาเที่ยวสปป.ลาวนะครับเพื่อนๆตอนนี้ใครมาเที่ยวบอกเลยว่าค่าอัตราเงินไทย แข็งแกร่ง แลกได้เยอะ จากเคยแลก 100,400 บาทผมเคยแลกตอนมาลาวใหม่ๆครั้งแรกนะครับ100,000แลกได้250ตอนนี้ แสนได้450โอ้โหมันได้เยอะกว่ากันเกือบเท่าตัวครับได้เท่าครึ่งนะราคาบางอย่างสินค้าบางอย่างเขาที่นี่เขาก็ยัง อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้ออะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้ปรับตัวเกินไปถ้าเรามาเที่ยวตอนนี้มันได้เยอะ นะครับแต่ว่าจะตินิดนึงคือเรื่องของค่าน้ำมันตอนนี้มันเขายัง รับทำระบบรัฐบาลเขายังทำระบบไม่กำลังเคลียร์อยู่เรื่องน้ำมันนะครับตอนนี้ก็อาจจะแพงหน่อยตอนผมมาที่ไทย32 บาทนะครับ ตอนนี้แต่ว่าที่ลาวเนี่ย40 บาท ดีเซลนะครับถ้าเบนซินก็แพงกว่านี้นะครับดีเซลลิตรละ40 บาทมันก็ ถ้าเดินทางทั่วประเทศมันก็ แล้วก็เรื่องเขาบอกว่าปัญหาน้ำมันจะหมดอะไรไม่หมดครับมีเติมแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เติมมาเต็มถังก็ขี่ไม่รู้เท่าไหร่ครับตอนนี้น้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะ เกือบเต็มอยู่เลยครับตอนนี้ผมวิ่งมาแล้ว ออกจากบ้านมานะครับ 3,932 กิโลครับพี่น้อง นะกลับถึงบ้าน 4,000 กิโลครับทริปการเดินทางทริปนี้นะครับนี่พระธาตุศรีโคตบองครับมาทางนี้หรือพิมพ์คำว่าพระธาตุศรีโคตบองก็ได้แล้วเลยจากพระธาตุศรีโคตบองเนี่ยไปประมาณกิโลเดียวนะครับนี่ ประมาณกิโลเดียวก็จะเจอแหล่งที่เขาขายปลาครับพี่น้องนะครับก็โอเคแล้วครับพี่น้องก็สำหรับ EP นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปเดินตลาดนาโบส่งท้าย ปลาบอกเลยว่าโคตรโคตร ของปลาแบบสดๆเป็นๆคือบางคนบางทีกำลังเก็บปลาขายอยู่เอาสามีหามาก็มาเทขายอีก โอ้โหสุดยอดครับยังไงก็ตามไปดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้รอดูนะครับพี่น้องจะได้เห็น ในช่อง Family ด้วยแล้วก็ผมก็จะ เดินทางกลับเลยนะครับตอนนี้3 โมงกว่าก็ถึงไทย ก็ไม่นานแต่ว่าด่านไทยจะปิด4 ทุ่มแต่ด่านลาวจะปิด3 ทุ่ม เราต้องข้ามไปประมาณตอนทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยต้องรีบข้ามนะครับหรือว่าอาจจะแวะกินอะไรแถวนี้ก่อนกลับก็ได้นะครับ อาจไปเต็มที่เลย ให้หายอยากนะหายอยากให้หายอยาก บรรยากาศดีๆแต่วันนี้เสียดายหน่อยช่องลุงเด่นไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย <laughs> พี่น้องไม่ไหว จริงๆไปแล้วนะครับพี่น้องก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับพี่น้อง เอางัวกลับบ้านซะบ่วะ เอ้ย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  หนุ่มเมืองท่าแขกสาวเมืองท่าแขกไปแล้วครับพี่น้องสบายดี